กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ครับส่วนหน้ายืนยันไม่มีเจตนาที่จะกลั่นแกล้งตามที่มีการโพสต์ในโซเชียลครับ ภายหลังที่มีการโพสต์ข้อความลงโซเชียลผ่านเพจ อัญชนาหิมมินะนะครับถึงการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในการตั้งจุดตรวจจุดสกัดยานพาหนะมีใจความสรุปว่าเจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจ songkhla ตั้งใจกลั่นแกล้งสกัดจับรถของตนเองนะครับรวมทั้งเลือกปฏิบัติต่อพี่น้องชาวมุสลิมในพื้นที่เป็นการแสดงให้เห็นว่าไม่เท่าเทียมกันครับ
ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวครับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าขอชี้แจงเพื่อสร้างความเข้าใจโดยเมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีเจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจ songkhla ได้ปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนตรวจสอบเขตรับผิดชอบตามปกติเพื่อดูแลความปลอดภัยและพบรถยนต์ต้องสงสัยขับสวนทางมาสภาพภายนอกค่อนข้างแปลกตาไม่เหมือนรถทั่วไปและไม่ทราบว่ามีใครโดยสารมากับรถคันดังกล่าวบ้างจึงได้ประสานให้ชุดคุ้มครองตำบลลำไพมีการตรวจสกัดเพื่อตรวจสอบนะครับก็พบว่ารถคันดังกล่าวเป็นรถแท็กซี่จ้างเหมามีนายมะอุเซงดือแระเป็นคนขับแล้วก็มีนางสาวอัญชนาหีมินะนะครับเป็นผู้โดยสารตรวจสอบไม่พบสิ่งผิดกฎหมายจึงอนุญาตให้เดินทางต่อได้หลังจากนั้นนางสาวอัญชนาครับก็ได้มีการโพสต์ข้อความผ่านสื่อออนไลน์เพื่อชี้นำสังคมให้เชื่อว่าเจ้าหน้าที่มีเจตนากลั่นแกล้งและเลือกปฏิบัติต่อพี่น้องชาวไทยมุสลิมในพื้นที่
เรื่องนี้ครับทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าได้มีการออกมาชี้แจงนะครับว่าการปฏิบัติงานในทุกขั้นตอนได้ดำเนินการตามหน้าที่และยึดมั่นในหลักการใช้กฎหมายด้วยความเสมอภาคและก็เท่าเทียมภายหลักนิติรัฐโดยไม่เลือกปฏิบัติรวมทั้งให้ความสำคัญกับสิทธิมนุษยชนอย่างเคร่งครัดและขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนบริโภคข่าวสารด้วยความระมัดระวังครับใช้วิจารณญาณตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างรอบด้านเพื่อไม่ให้ตกเป็นเครื่องมือของกลุ่มบุคคลหรือผู้หนึ่งผู้ใดที่ สอดในทางที่ไม่ดีนะครับหากพบเห็นหรือมีปัญหาเกี่ยวกับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ก็สามารถโทรแจ้งได้เลยครับที่แม่ทัพภาคที่สี่หมายเลขโทรศัพท์ครับ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม สอง เก้า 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 ครับหรือสายด่วน หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ